มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงซอฟช่วยด้วย part ที่ 5 สำหรับช่วงนี้นะคะซอฟจะนำปัญหาคาใจจากท่านผู้ชมทางบ้านไปวิจัยโดยสถาบัน softpomz นานาชาติแห่งประเทศไทย และจะนำมาชี้แจงแถลงไขให้ทุกท่านได้รับทราบโดยทั่วกันค่ะสำหรับคำถามแรกของเราในวันนี้นะคะ ซอฟช่วยด้วย พี่ซอฟลง part 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ พี่ไม่สามารถลง part ที่ติดลบได้ค่ะ คำถามต่อมาค่ะ ซอฟช่วยด้วย มือถือที่พี่ซอฟถืออยู่นี่คือ iPhone 6 แล้วถ้าพี่ซอฟทำ6ต้องเช็ดด้วยอะไรครับถึงจะแห้ง ถ้าถึงจังหวะนั้นเนี่ย เรื่องความแห้งคงไม่ใช่เรื่องสำคัญ ส่งเข้าศูนย์อย่างเดียวเลยค่ะ <laughs> คำถามต่อไปค่ะ ซอฟช่วยด้วยคำว่าสุภาษิตเกิดขึ้นเมื่อปีอะไรและมีกี่คำค่ะ ค่ะนะคะเป็นคำถามที่น่าสนใจมากและจากการศึกษาค้นคว้าจากสถาบัน softpomz นานาชาติแห่งประเทศไทยเนี่ยณตอนนี้ทางเรายังไม่ค้นพบหลักฐานที่ปรากฏถึงปีเกิดที่แน่ชัด แต่ถ้าเรื่องว่ามีกี่คำเนี่ยซอฟนับมาแล้วค่ะคำสุภาษิตมี1คำและประกอบด้วย3พยางค์ค่ะ สุภาษิต <laughs> คำถามต่อมาค่ะ ซอฟช่วยด้วยแมลงสาบมีนิ้วไหม อยากจะทราบจริงๆใช่ไหมคะ แน่ใจใช่ไหมคะ จะเปิดภาพกะจั๊วะให้ดูแล้วนะคะ มั่นใจใช่ไหมคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเปิดรูปเลยค่ะ โอ้โห ซอฟว่า นั่นก็น่าจะใช่นิ้วเขานะคะ และตอนนี้เราก็มาถึงคำถามข้อสุดท้ายซอฟช่วยด้วยทำไมเสียงตดเบาเหม็นแต่ทำไมเสียงตดดังไม่เหม็นโอ้โหเป็นคำถามที่ลึกซึ้งและเข้าใจถึงทรัพยากรธรรมชาติมากเลยนะคะซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องตดเนี่ยเราอาจจะต้องมาพูดถึงเรื่องของการแบ่งระหว่าง positive และ negative ก่อนนะคะ positive เนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วจะไม่ส่งผลกระทบต่อผู้อื่นส่วน negative เนี่ยคือสิ่งที่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยสามารถส่งผลกระทบต่อผู้อื่นได้ทั้งทางกายและทางจิตใจนะคะงั้นเราลองมาดูกันนะคะถ้าพูดด้วยถึงเรื่องตดเนี่ยการที่เราตดเสียงดังมัน damage ผู้อื่นใช่ไหมคะสร้างความตื่นตระหนกตกใจให้ผู้อื่นดังนั้นเราจะแบ่งหมวดให้เขาอยู่ในหมวด negative ค่ะและถ้าเราตดเสียงเบาไร้เสียงรบกวนคนรอบข้างไม่รู้ตัวเนี่ยถือว่าเราไม่ได้สร้างความแตกตื่นให้ผู้อื่นค่ะดังนั้นไม่ส่งผลกระทบให้ผู้อื่นเราจะจัดให้อยู่ในหมวดของ positive และถ้าพูดในเรื่องของกลิ่นเนี่ยการที่ไม่ส่งกลิ่นเหม็นนั่นหมายความว่าผู้คนรอบข้างไม่รู้สึกตัว ไม่ส่งผลกระทบต่อผู้อื่น การไม่ส่งกลิ่นเหม็นก็จะอยู่ในหมวด positive ค่ะ และถ้าส่งกลิ่นเหม็นผู้คนรอบข้างอาจจะถึงอาการขาดอากาศหายใจขั้นนั้นนะคะ ก็จะอยู่ในหมวด negative ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราแบ่งหมวดเป็น positive และ negative ของการตดได้แล้วนะคะ งั้นเรากลับมาที่เรื่องของธรรมชาติ ธรรมชาติโลกของเราเนี่ยล้วนสร้างทุกสรรพสิ่งให้เป็นหยินและหยางนั่นหมายความว่าต้องมีการผสมระหว่าง positive และ negative ดังนั้นมันจึงสามารถอธิบายสิ่งนี้ได้ว่าทำไมการที่เราตดเสียงดังเนี่ยจึงไม่มีกลิ่น และการที่ตดเรามีกลิ่นเนี่ยเสียงถึงไม่ดัง เพราะมันเป็นการผสมผสานกลมกลืนกันระหว่างความ positive และ negative ค่ะ <laughs> เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับผลการวิจัยโดยสถาบันซอฟปอมนานาชาติแห่งประเทศไทย หวังว่าผู้ชมทุกท่านสามารถได้รับสาระจากคลิปวิดีโอนี้ได้ไม่มากก็ ไม่มีเลยค่ะ เอาละค่ะ และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีคำถามคาใจในชีวิต จะเป็นปัญหาขัดข้องข้องใจหรือความสงสัยเรื่องในใจอะไร และต้องการได้รับคำตอบ อย่าลืมนะคะ เพียงแค่พิมพ์ #soft ช่วยด้วย และตามด้วยคำถามหรือข้อความที่ต้องการทราบ และซอฟนะคะก็จะนำไปวิจัย และจะนำมาชี้แจงแถลงไขให้ทุกคนได้รับทราบโดยทั่วกันค่ะ ถ้าถูกใจการวิจัยของซอฟในครั้งนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ซอฟช่วยด้วย part นี้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ซอฟลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ซอฟช่วยด้วยตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Ba-da-ba-ba-da-ba, way to go, way to go.